สาระ คลิปห้านาทีในวันนี้ครับ วันนี้เรา มาทดสอบ แอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ไมค์ โดยใช้สาย ที่เป็นมืออาชีพหน่อยครับ เสียงผมอาจจะได้ยิน ดังชัดเจนมากขึ้น แต่ว่า สิ่งรบกวนภายนอก เช่นเสียงรถเรือ เสียงที่อยู่ฝั่งนู้น หรือว่า เสียงอื่นๆ ไม่รู้ว่าได้ยินไหมครับ เสียงจิ้งจีดจิ้งหรีดเรไรแถวเนี้ย หรือว่าเสียงรถที่วิ่งไป เราอาจจะ ได้ยินน้อยลงแต่เสียงผมเนี่ยน่าจะชัดเจนอยู่ ตอนนี้ศักยภาพของไมค์ตัวนี้มัน ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ ถ้าต่อไวเลสแล้วก็ เสียงจะดังสูงสุด ชัดเจนเลยครับ ตอนนี้ใช้สายมันอาจจะเคคะหน่อย แต่ก็ ผมว่า เอ่อน่าจะเป็น ไมค์ที่ ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ครับ เอ่อเมื่อวานผมไปรีวิวที่จุด ไฟแสงสีที่ แลนด์มาร์คจุดแลนด์มาร์ค ของพญาศรี ที่จุดของพญาศรีสัตตนาคราช แล้วก็ประทับใจภาพที่ถ่าย ตอนกลางคืนมากครับเพราะว่ามันถ่ายตอนกลางคืนแล้วภาพมัน มีความสดใส สีเป็นธรรมชาติอันนี้ผมพยายามปรับ ให้มันต่ำสุดแล้วก็ความเป็นจริงไม่ให้ สีมัน ผิดเพี้ยนมากกว่านี้นะครับอันนี้ดูจาก พื้น ก็สีที่ไม่ แตกต่างมากมายนัก ตอนนี้เรา ใช้เมื่อเมื่อคืน ที่ทดสอบไม่ได้ใช้ ระดับ frame rate ไม่ได้ตั้ง frame rate ครับตอนนี้เราตั้ง frame rate ที่ห้าสิบ เพราะว่าเข้าใจว่า มัน มันอาจจะมีผล ต่อเขาเรียกว่าอะไรนะการสั่นตอนนี้ผม แอปนี้มีระบบการสั่นด้วยผมก็เลยถ้า frame rate มันน่าจะสัมพันธ์กับ การการสั่นหรืออาจจะทำให้ภาพมันลื่นได้ทีนี้มันตั้งสามารถตั้งได้ที่ ห้าสิบหกสิบครับ ผมใช้ต่ำสุดทดสอบห้านาทีเพราะว่ากลัวว่า เพราะว่าแบตเหลือห้าสิบกลัวว่ามันจะร้อน ครับ ลองเดิน ดูไปเรื่อยๆครับ เดินลองเดินดูไปเรื่อยๆว่ามัน อ่า นี่เป็น ค่อนข้างมืดอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าแสงไฟนี้ก็ ระดับที่ สูงพอสมควรนะ แสงไฟนี้ไม่รู้ว่า ถ้าปรับแล้ว เสียงไมค์เนี่ย ตัวนี้ยังยังไม่ได้ปรับให้มัน อยู่ในระดับนี้ก่อนครับ อันนี้ครับตัว ตัวปรับ ไม่รู้ว่า เราได้ยินเสียง จิ้งหรีดเรไรไหมแถวนี้ ปรับที่หกสูงสุดหกเดซิเบล เรื่องของภาพ อ่าเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เป็นจุดที่ มืดค่ำที่สุด จุดทางเดินโอ้ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงลมไหม ครับ อ่าหลักๆวันนี้เรา ตอนนี้เราใช้ ตอนนี้เราใช้ ไมค์ไวเลส เต็มพิกัดเลยนะครับ ในเรื่องเสียงเนี่ย มีศักยภาพสูงกว่า การใช้สาย ผมลองมาหลายครั้งแล้วเรารู้สึกจะมั่นใจนะ เสียงดังมาก และข้อข้อดี มันก็น่าจะ กันเสียง รบกวนภายนอกได้ด้วยแต่ แต่จะต้องชาร์จ ให้ เต็มที่นะครับตัวนี้ใช้วิธีใช้ ถ้าไม่ใช้หูฟัง แบบชาร์จ มาก่อนเนี่ยจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ลองดูว่า แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ไมค์ ในระดับ ไกลได้ด้วย นี่คือข้อดีของ การใช้ไมค์แบบ การใช้ไมค์แบบ ไร้ ไร้สายที่เรียกว่าไวเลสครับ อ่าครับตอนนี้ ทดสอบ อ่ากล้อง หน้าอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ากล้องข้างหน้าที่ปรับเนี่ยความละเอียดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ ใช้ frame rate ที่ หกสิบ ครับ เขาบอกว่าการใช้ frame rate เยอะในเครื่องจะทำให้เครื่องร้อน แต่ก็ผม ยังไม่เห็นมันลด อะไรไปมากมายเลยถ่ายแค่ห้านาทีครับ นี่เดินไปเรื่อยๆครับ ลองเดินไปเรื่อยๆ ลองเดินไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่ใกล้ริมถนนแล้ว อ๋ออยู่ใกล้ริมถนนแล้ว ไมค์ไวเลสที่เห็นทั่วไปเขาจะเหน็บที่ข้อเสื้อแต่อันนี้มัน ติดอยู่ที่ ตัวรับอยู่ที่ ตัวโทรศัพท์ตัวส่งก็คือหูฟังตรงนี้ครับ อ่าครับตอนนี้ก็ เป็นการ ทดสอบภาพ แถวบริเวณ ทดสอบวิดีโอ แอปถ่ายวิดีโอนะครับ วันนี้ภาพเราปรับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี เราตั้งระยะเวลาถ่าย จำนวนสิบนาทีครับ อ่าตอนนี้ก็ อยากจะให้ มาดู เขาจัด ไฟ แถวนี้ก็ จะได้ เห็นภาพ จะได้ เห็นไฟไฟก็สีสันต่างๆแบบนี้แหละครับ แล้วเข้ามามันเหมือนอุโมงค์นะครับ จัดไว้ เราเดิน ย้อน ออกมา เพื่อ มาดู ภาพถ่ายวิดีโอแล้วก็เสียงด้วยเข้าใจว่าน่าจะได้ยินเสียงรถยนต์ตอนนี้เรามาจุดที่ถนนแล้ว น่าจะได้ยินเสียงรถยนต์หรือเสียง เสียงไมค์ผมพูดอยู่ ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไฟมันจะกระพริบหรือเปล่า เราตั้งเวลาไว้ที่ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ frame rate ห้าสิบ เรามาดูว่า ความเสถียรนะครับเมื่อกี้ดับสองครั้งตั้งเวลาสิบนาทีดับ ตั้งเวลาห้านาทีดับ ยังไม่ครบเวลาเลยไม่รู้เครื่องมัน ไม่เสถียรหรือร้อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ดูกันไปครับ ทดลอง รีวิว วิดีโอและก็เสียง ลองดูครับ แถวนี้มีโรงแรม ที่พัก อาหารการกินก็ใกล้ๆนี้เองครับร้านกาแฟ แล้วก็ร้าน กาแฟแล้วก็ร้านเซเว่นแล้วก็ร้านบิ๊กซี
เข้ามาจาก
ครับร้านกาแฟ นี่ครับ ส่วนแถว ข้างหน้าก็ มีร้าน เซเว่น แล้วก็ร้านบิ๊กซีใกล้กันเลยครับ แถวบริเวณจุดแลนด์มาร์คแถวแถวนี้มี อาหารการกินเยอะแยะ ครับ